สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้เรามาอยู่ที่หมายธรรมชาติงามงามบรรยากาศดีดีเหมาะแก่การตกปลาพักผ่อนเป็นที่สุดครับ คลิปนี้ผมพามาหมายมหาชนครับ หมายสตรีม หมายน้ำไหลครับ หน้าหนาวแบบเนี้ยเหยื่อที่เอามาเล่นมื้อนี้ก็เป็นเหยื่อมินโอสปิน เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าใต้น้ำสิมีปลาหยังมาทักทายครับบ่สำหรับอุปกรณ์ที่เอามาใช้มื้อนี้กับผมเล่นเป็นคัน ยู แอล คันห้าฟุต รอกก็เป็นรอกตีเหยื่อเบาครับ อาบู เอ แอล ซี บี เอฟ เจ็ด บ่ทันเฮิงครับ เหยื่อที่ผมเอาลงไปมื้อนี้เด็ดอหลีครับ เด็ดอหลี กัดเข้าไปแล้ว อื้อหือปลาหยังน้อปลาหยังน้อ
โอ้
ปลาหยังน้อโอ้
แรงดีแรงดี
เป็นปลาดูน้อยครับท่านผู้ชม นี่เบิ่งภาพบรรยากาศ แดดพอดีวิวก็สวย ถือว่าเป็นการพักผ่อนครับ พักผ่อนที่ดีมื้อนี้ ไหน ขีบมันคือมาเบิ่งมึงดู
ลูกประดู
ลูกปลาโด
บ่ได้เอาแนวขังมาเนาะ
แม่ตัวอยู่ใส่
เนี่ย
ปลาโดตัวนี้มันยังไปเป็นฝูงอยู่นะครับ มันน่าสิมีแม่คุมมันอยู่ แต่ไอ้พวกนี้น่าสิหลงฝูงมาครับ เลยมากินเหยื่อผมสำหรับ
เหยื่อตกปลามินโอสปิน
ลองเบิ่งในตะกร้าเบิ่งในลิงก์นะครับเด้อที่ผมปักไว้ให้
ไป ขอบใจนะ
นี่ครับ หมายแบบนี้ ถ้ามีโตก็บ่พลาดครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ